อ่ะสวัสดีครับพี่หนุ่มจากร้านพงยนต์ครับวันนี้ก็ มีโอกาส มาลงคลิป ตัวนี้เป็น Ford Ranger ปีใหม่นะปี 2019 เดี๋ยวรายละเอียดท้ายคลิปครับลูกค้ามาดูรายละเอียดรอบรถก่อน มา ครับตัวนี้จะเป็นตาไฟเล็กนะเป็นตาไฟเล็กก็คือปี 2019 ถ้าตัวเก่าจะเป็นตาไฟใหญ่ ตัวนี้แต่ตัวนี้บอกเลยว่าสดมากสดมาก ครับเดิมๆหมดเลยทุกชิ้นนะครับไม่มีแต่งเติมเลยเดิมจากศูนย์ทั้งนั้น นี่ครับตัวนี้ก็เป็น 2.26 speed นะ 2.26 speed โอเค มาอันนี้เดิมหมดเลย เดิมหมดเลยไม่มีทำสีเลยสักชิ้นหนึ่งนะลูกค้า ไม่มีทำสี นะครับไฟท้ายเดิมไฟท้ายเดิม นะครับโลโก้ Ford Ranger โอเค ตัวรถนี่เดิมหมดเดิมหมดเลย มาไหลมาโอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในครับลูกค้า มาดูด้านใน โอเค โอเคเอามาดูในรถกันมา โอ้โหกว้างดีว่ะ กว้างดี โอเคไอ้นี่เดิมหมดเลยนะไม่มีแต่งเติมอะไรเลยสักชิ้นหนึ่งของเดิมจากศูนย์เลย นะครับลูกค้า อ่ะดู เลขไมล์เอ้าเลขไมล์นี่ 34,000 นะ โอ้น้อยมากเลย น้อยมากน้อยมาก 34,000 นะครับไมล์แท้ลูกค้าไมล์แท้ ตัวนี้ก็เป็น multifunction ซ้ายขวานะครับเป็นตัวจุด 2.2 XL ตัวเตี้ย นะครับ ระบบเป็น central lock นะครับดู central lock นี่ซ้ายขวานะ มี control ทั้งซ้ายและขวากระจกไฟฟ้า ในส่วนของคอนโซลกลางเนี่ยต้องบอกเลยว่าเดิมหมดนะครับไม่มีเจาะรูไม่มีอะไรเลย นี่ยังไม่ได้เอาออกเลยครับบังแดดนี่บังแดด เปิ๊บเปิ๊บระบบไฟ ติดครบหมดนะลูกค้าติดครบหมด แอร์แบ็กคู่เป็นแอร์แบ็กคู่ XL เป็นแอร์แบ็กคู่แล้วก็ข้างในก็จะเป็น ABS นะครับ control กระจกมองข้างตรงนี้ ต่างกันตรงตีมันไม่เป็นพับไฟฟ้า XL มันไม่เป็นพับไฟฟ้าโอเคข้างในดูสดมากนะลูกค้า เดิมหมดทุกชิ้นเลยสดมากสดมากโอเคเดี๋ยวไปดูในห้องเครื่องกัน ครับลูกค้า ถ้าตัวโฉมนี้เนี่ยก็จะเป็น ไอตัวเนี้ยก็จะเป็นโช้คนะเป็นโช้คถ้าเป็นตัวเก่าก็จะเป็นเหล็กค้ำธรรมดาเนี่ยลูกค้าลองมาดูครับลูกค้าลองมาดู นี่ คานเดิมหมดนะคานนะครับหม้อน้ำนะครับอันนี้เดิมหมดเลยนะครับ เดิมหมดนะครับABS ค้า ABS ดูเครื่องไม่เคยผ่านะเครื่องไม่เคยผ่าเครื่องผ่ามาไม่ซื้อครับพงยนต์ เดิมหมดทุกชิ้นเลยเนี่ยเดิมหมดทุกชิ้น นะครับฝากระโปรง เดิมหมดทุกชิ้น นี่ โอเค เดิมหมดแล้วลูกค้าคันนี้ไม่มีทำสีเลยสักชิ้นเดียว นะครับ โอเคก็เดี๋ยวบอกรายละเอียดหน่อยครับ รถเนี่ยปี 2019 นะครับ 2.2 เป็น 6 speed เป็น 6 speed นะเป็น 6 speed ราคาอยู่ที่ 400,000 ต้นนะครับ ผ่อนเดือนละตลอดสัญญาเนี่ย 7,000 กว่า แต่เรามีโปรช่วย 10,000 บาทงวดละ 2,000 บาท 5 เดือนลูกค้าจะผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 กว่า 5,000 กว่านะครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีพรบฟรีประกันฟรีหมดลูกค้าเสียโปร999 บาทลูกค้าได้โปร 10,000 บาทคุ้มไหมครับคุ้มนะคุ้มเลย นะครับ รีบจองรีบจัดรีบจบครับลูกค้าจะปีใหม่แล้วนะครับ พี่หนุ่มพงยนต์รถบ้านเกรดเอรถสวยลูกค้ารถสวยรีบมาถ้าไม่ติดเรื่องยี่ห้อนะ เอาไปใช้งานไม่มีซ่อมแน่นอนครับลูกค้าพี่หนุ่มพงยนต์รถบ้านเกรดเอครับ 0866662616 ลูกค้าถูกใจทักมาถ้าถูกชะตาพี่หนุ่มจะทักไปครับ 0866662616 โอเค